ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวนะครับผมรีวิวจี้เครื่องรางใหม่นะครับนั่นก็คือ ปืนกักขังหลุมดำนะครับ skill ก็คือเมื่อตกหรือก่อสร้าง landmark มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งหลุมดำนะครับและใน turn ของฉันเมื่อตกไปยังพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ของตัวเองตรงไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น landmark นะครับก็คือเป็นเกาะก็ได้นะครับผมมีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวอ่าก็คือเป็น skill ยายมีเมียนดีๆนี่เองนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยหน่อยนะครับอย่างที่บอกนะฮะเพราะว่า skill มันน้อยแต่ว่าผมว่ามันโอเคเลยนะครับผมมา ก็ วันนี้นะครับตัวแรกที่จะลองเอามาเล่นก็จะเป็น Evo ไกอา นะครับผมก็ตระกูลไกอาผมว่าน่าจะเล่นดีนะเพราะว่าไกอาเนี่ยเป็นสายเหยียบเมืองนะครับคือขังด้วยโจมตีด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างหลุมดักด้วยโอ้ผมว่าน่าจะครบเครื่องอยู่นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับว่าจะโหดสักแค่ไหนโอเค โอเค อยู่กับเดียวซีแพที่มัลติเวิร์สแต่ดูดิครับนี่คือห้อง สิบ เอ็ม นะเฮ้ย โอเคมาไม่เป็นไรนะครับผมถือว่ามา test skill แล้วกัน โอ้โหนี่ห้อง สิบ เอ็ม จริงดิ ทำไมห้อง ห้า เอ็ม กูเจอแต่โหดๆวะเฮ้ย เออ แม่ ฮึบ โอเค ติดตั้งหลุมดำนะครับผมอันนี้มันออกปกติอยู่แล้วครับ ฮึบ ผมจะเก็บคู่ขี้ไว้ใช้นะครับผมฮึบเอาละ สร้างแลนด์มาร์คครับผม ฮึบ หลุมดำมันติดบ่อยอยู่แล้วครับไม่ต้องซีเรียสนะ ฮึบเอาละอ่ะผมจะกลับไปเหยียบเมืองโอเค ฮึบ เอ่อ skill ขังคุกออกนะ <laughs> skill ขังคุกออก ขังคุกมันออกนะครับ ฮึบ แต่แค่ว่ามันยังไม่มีใครติดเท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อกี้มันออกนะ เรามาลอง skill ขังคุกนะครับผม แต่เราดันได้ทอยคนแรกนะฮะไม่เป็นไรครับผมเดินชิวๆไปก่อนนะฮะ เอาเลย เต็มที่ไปเลยลูกพี่ คือจะมาลองมา test skill ขังคุกเฉยๆเลยนะครับ เพราะว่า โอ้ถ้าเจอตัวละครอย่างนี้ <laughs> มันก็ฆ่าง่ายอ่ะแหละ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ามาเก็บแบบว่าแต้มเพลินๆไปนะ โอเค เขาเปลี่ยนนะครับผมแผนที่ multiverse ตอนนี้เป็นแผนที่ arena โอเค สวยงาม โอ้
อย่าเอาเมืองฉันไป สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว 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 อยู่ดีๆก็ <laughs> อยู่ดีๆก็มีดอกไม้ติดหัวนี่
เจ็ด
โอเค ไป ไปไหนก็ไปครับผม โอ้
ตาฉันแล้วทีมมอบรางวัล
ว้าว ฮึบ นั่นไง กูกะแล้วว่าต้องติดสิบ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน ไม่นะ
ฮึบ
สี่
กลับเมืองออกเถอะ เออ กลับเมืองออกนะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค่
อา ผมสร้างหลุมดำไว้นี่ ไป ลอง test skill อ่า ถ้าลอง test skill มันต้องไปด้านหลังนะครับ โอเค ขังคุกออกนะครับ แต่เนี่ยข้อเสียของมันคือถ้ามันยืนสองตัวครับ มันจะมาแค่ตัวเดียวนะ นี่ไงเรา
เจ๋งอะ
เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกแฮะ อืม ไปนู่นเลยครับ ก้าวไป ไปรวมกองกันอยู่ตรงนู้น อืม เรียบร้อยครับ มีดอกไม้ติดหัวกันทุกคนนะครับผม กระจายความเจ็บปวด ขอบคุณครับ นี่ล่ะ สร้างไปดี
หก
ขอบคุณครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> แลนด์มาร์คติดไปเรื่อยครับ ตอนนี้
สิบเอ็ด
เออพี่ พี่จะโดดไปฆ่าตัวตายกันทำไมครับ
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดแล้ว
โอเค มา
สิบ
กูก็ขยันโดดลงเมืองเขาจริงๆ เออ ตายไปหนึ่ง อ่ะ โดนเตะไปอีก
เจ๋งอะ
เออ นั่นแหละ ดูดิเขาจะไปไหน <laughs> จะไปไหนครับท่าน ขอบคุณครับ เออ สวยงาม กลับมาแผนที่ multiverse ว่ะเฮ้ย
อย่าเอาเมืองฉันไป
อืม ยังไงต่อล่ะครับ
ดับเบิลสิบสอง
พวกคุณจะโดดลงไปกันทำไมวะ
สี่
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมึงตั้งใจอ่ะ มึงตั้งใจโดดลงเมืองกูแน่ๆ
ดับเบิลสี่
ฮึบ ดูดิว่าใครโดนเชิด เอาเป็น สิบสองนั่นแหละ มา มาตรงนี้มา แล้วก็ตายไปซะ ฮึบ ไหนดูซิว่าจะขังไหม โอ้โห ขังว่ะเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง พอขัง ขังเสร็จแล้วนะครับ ใช้หลุมดำช้อน เอาหลุมดำช้อนมาเลยนะฮะ ฮึบ พอตกมาปั๊บเขาจะมาอยู่ตรงนี้พอดี นี่ไงล่ะ โดนไปเด
ตาฉันแล้ว
อ่า หกแล้วกัน เจ็ด ยัดเป็ดไม่มีออกเกาะด้วย เฮ้ย มี มา ดูดิว่าจะขังไหม โอ้ ขังเว้ย เฮ้ย เฮ้ย skill ขังออกบ่อยมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จริงดิ ฮึบ อ่ะ มาลองดูขังไหม โอเค ไม่ขังนะครับ แต่ก็บังคับย้ายฝ่ายตรงข้าม ดูดก็ตาย บังคับย้ายก็ตายอยู่ดี เรียบร้อย เฮ้ย เล่นดี ขังบ่อย เฮ้ย ขังบ่อยอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ได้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 อยู่ เฮ้ย skill ขังมัน skill ขังมันออกบ่อยดีนะครับผม ชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคเลย มา เดี๋ยวลอง test อีกสักตาสองตานะครับ เอาละ นี่ไง เจอของดีเลยนะครับ เจออนุบิส โอ้ย เรียบร้อยครับ ให้มันไปก่อน ให้ ให้ไอตัวปัญหามันไปก่อนนะครับผม มีตัวน่ากลัวตัวเดียวนะครับ อ่ะ อีโวนวิ อีโว มาลิ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อืม แม่แลนด์มาร์คผมไม่ติดว่ะเฮ้ย ให้เขาสร้างแลนด์มาร์คเยอะๆเลยฮะตอนเนี้ย โอ้โหแลนด์มาร์คเขาไม่ติดว่ะ
Double สิบ
อีโวมาลิ อ่าไม่ติดครับไม่มีใครสร้างแลนด์มาร์คติดกันเลยเหรอ
สี่ เสี่ยงดวง
เออสวยงาม สวยงามจัดจ้าด
ห้า
เฮ้ย ไม่คิดจะมีใครสร้างแลนด์มาร์คติดกันเลยเหรอ ติดอันเดียวมันไม่พอเว้ย โอเคแผนที่ arena นะครับเคลื่อนที่ไปในแถวเลยครับผม
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
Double สิบสอง
ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดมา
เย้สร้างแล้ว
เอาละ คือตอนเนี้ยเราต้องพยายามกำจัดตัวอีโวอนุบิสโอ้โหแม่งไม่ติดว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
skill น้องไม่ติดเลยอ่ะ
เจ๋งอะสร้างแลนด์มาร์ค
skill น้องกลับเมืองอะครับ
สี่
เอ่อ น้อง น้องจะกดคู่ขี้ทำไมลูก นั่นไง
เจ๋งอะ
โดดลงไปติดเมล็ดพันธุ์กูอีกโอ้ยชีวิต
สร้าง
โอ้ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ นะ ขอบคุณครับอ่าอ่า
มาร์ค
น้อง น้องอาการมันเป็นยังไงไหน น้องอาการมันเป็นยังไงไหนไหนคุยกับหมอสิ เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
เต็มที่เลยครับโลกพี่ เออ มันดูใครติดหรือเปล่านะมันดูใครไม่ติดเลย ผมจะพยายามไปตรงที่เขาอยู่ให้ได้ กูบอกเลย
หนึ่ง ตาฉันแล้ว
อือหือ อ่าฮึบ
Double สอง
เอ่อตรงนี้มา อืม เอาใครไปวะนะ เอาเป็นตรงเลขแปดแล้วกัน
แปด
โอ้ สวยงาม
ตาฉันแล้ว
อืม ไป ลองไปขังดู
double สิบสอง
ฮึบ ขังไหม ไม่ขังนะฮะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ติดนะ แต่อย่างที่บอกกับเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะฮะ ฮึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม แหม่ เปอร์เซ็นต์ก็น้อย
แลนด์มาร์ค
เอาไปก่อน
ยอดตาฉันแล้ว
ฮึบ
สิบเอ็ด
ฮึบ ไม่ขังเว้ยเฮ้ย อ่า เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
อืม <laughs> ไม่ขังเว้ย ท้อแล้วนะ
double สอง
เออ ไป ไป ยอมยอมไป เออ
ยอด
นั่นแหละ ให้เหลือพี่กับอนุบิสพอ
double สอง
ก็อย่างว่าแหละ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไปขังอะไรบ่อยๆ ตาที่แล้วมันก็ฟุกกันนั่นแหละ
เสี่ยงดวง
โอ้ ดูมัน ดูมันทำ ยังไง โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คไปเลยครับผม
เปิดพิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
เจ็ดไป
เก้า
โอ้โห ชีวิต
เสี่ยงดวง
อ่ะ ไป
สิบ
เออ นั่นแหละ โอ้ เสือกติดอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห กลับเมืองอีก โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
ทีนี้ผมจะต้องเล็ง multiverse ใช่ไหม ผมจะต้องเล็ง อ่า หก สวย โดดลง ฮึบ ขัง ไม่ขังเว้ยเฮ้ย ไม่ขังเว้ยเฮ้ย ลองเทสดูเนี่ย ไม่ขังเลยว่ะ
สี่
อืม
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
double สิบสอง
เอาละ
ตาฉันแล้ว double สอง
จริงๆเขาก็น่าจะตายแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
ลองสักทีหนึ่งคืออยากรู้ว่ามันจะขังไหม ผมจะพยายามไปขังให้ได้นะฮะ เอ่อ เปอร์เซ็นต์แม่งก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เอ้า ฮัลโหล เกม โอ้โห อยู่ดีก็หลุด ช่างเป็นเกมที่คุณรักจริงๆ เกมที่พวกเรารักนะฮะ เขาคงงงแหละ มึงไปไหนมาวะ มึงไปไหนมาเหรอ ฮึบ
double สอง
ฮึบ อืมนะ เอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เจ็ดสิบห้า แล้วนะไอทิศ
ตาฉันแล้ว
ไม่คิดจะกลับเมืองเลยหรือไง
double สอง
ผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว
ตาฉันแล้ว
เก้าสิบห้าเลยไหม เฮ้อ โอ้โห ถ้ามึงจะล็อกกันขนาดนี้แล้วก็ มาดูดิมันจะขังไหม ไม่ขังด้วย ดูดแม่ง โอ้ยชีวิต ผมละปวดหัว กูจะทรมานมึง กูไม่มีตัดด้วย มีปะวะ มีตัดหกสิบนะครับ ไม่ตัด ยังไง สองไหม สองไหมล่ะ สองสามน่ะ เออ
สอง
นั่นแหละ ลงไป เมิร์กแลนด์ โอเค กูจะขังให้ได้
ตาฉันแล้ว double สอง
ไม่ขังอ่ะ มันไม่ขัง โอ้ชีวิต
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
ไป
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
ลองกลับดิ ขังไหม แม่งก็ไม่ขัง โอ้โห ปวดหัวเลยกู อืมมันต้องขังสักทีไง กูจะลงจนกว่าจะขังเนี่ยมา เออจนเขาตายแล้วครับ โอ้ยตาหนึ่งขังแล้วขังอีกตานี้โดดจงท้อ ไม่ขังให้กูเลย
สาม สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิร์ฟแลนด์แม่งดูดิเมืองเท่าไหร่เนี่ย
ขยายสองขั้นสำเร็จ
เอาเป็นเก้าแล้วกันกูกูจะขังให้ได้อะ ผมจะขังเขาให้ได้ครับ ฮึบ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
มันไม่ขังเว้ย
ขยายสามขั้นสำเร็จ
ปวดหัวแล้วนะ <laughs> ปวดหัวแล้วนะ กูจะโดดจนกว่ามันจะขังอ่ะมา กูจะทรมานมึง
สิบเอ็ด
เออนั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
ดับเบิล
กูจะทรมานมึง
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
ฮึบ ชิบหายแล้ว
สาม ใช้การป้องกันไหม
ไม่เป็นไร เต็มที่
ไม่นะ ห้า
ผมจะขยี้
ตาฉันแล้ว
ฮึบ
ดับเบิลสี่ใช้การป้องกันไหม
ผมจะขยี้
แล้ว ดับเบิล
ขังไหม
สอง
ขังไหมขังไหม แม่งไม่ขังอีก อือเกาหัวแล้วเกาหัวแล้ว เมิร์ฟก่อนเมิร์ฟเอาเมืองก่อน
สามารถเลือกอาคารที่จะเปิดได้ขยายสองขั้นสำเร็จ
ผมจะขังเขาให้ได้ครับ มึงจะไปไหน เอ่อไปแปดแล้วกัน
แปด
เต็มที่
ตาฉันแล้ว
เต็มที่บอกเลยเต็มที่กูจะขังให้ได้
สิบสอง
เออชีวิต เออเหมือนฝ่ายตรงข้ามเขาจะต้องอยู่ตรงนี้นะ เจ็ดไป นั่นแหละ ผมจ้องจะขังคุณอยู่
สิบ
เต็มที่ เต็มที่
แลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เอาเป็น โดดเข้า multiverse ครับ
สิบ
มา พอละกูกูพอแล้ว เออขังแล้วเว้ย <laughs> เฮ้อสบายใจแล้ว สบายใจแล้ว โอ้ skill ออกแล้ว <laughs> เรียบร้อย เออ โดดลงจะปลดหัวแม่ก็ไม่ขังสักที เอ้ย นี่ถ้ากูใส่ หลุมดำฟองสบู่มามันก็คงตายไปนะ <laughs> จริงๆเขาก็น่าจะตายตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมแบบมันไม่ได้อะมันต้องอยากอยากจะขังมันจังๆสักทีนึงอ่ะ ก็เลยมา โดดจนเหนื่อยอะครับ <laughs> โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวปวดหัว ไม่ไหวแล้ว โอเค โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ตัว อ่าปืนกักขังหลุมดำนะครับ ในอนาคตอาจจะมี จี้ที่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้นะอืมถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะดีมากเลย อาจจะเป็น dark ปืนกักขังหลุมดำนะครับ ก็ทำเถอะครับนะครับผมนะฮะ โดดจนเหนื่อยอ่ะ โดดจนท้ออ่ะ จนกูท้อแล้วอ่ะ แม่งก็ขังให้ โอเคก็ก็ก็เออก็ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรแหละนะโอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า